สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ไทยน่าจะ
I hope they don't make us go outside
สิบเอ็ดโมง Why?
because it's raining.
อ๋อ ตอนนี้เราได้รูมเมทแล้วนะคะ แต่เพื่อนกำลังแต่งตัว I'm actually live on Facebook.
Oh, really?
Just letting you know.
And I went like that, <laughs> like crazy. <laughs>
Good morning เก็บผมแป๊บ สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะเรามีนัดเจ็ดโมงครึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบสามแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปแล้ว เราก็เลยจะแวะมา say hello กับคนก่อน แล้วก็จะมาขอบคุณทุกคนนะคะที่มาส่งที่สนามบิน แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆข้อความทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะ วันนี้เรามีถ่าย Portrait ค่ะ ชุดราตรี หนึ่งเม็ดหวานหวานเอาละ จริงๆอ่ะ เขาให้ เขามีช่างให้ แต่ว่า เราขอแต่งเองดีกว่า นะ เพื่อความ เอาทำไมไม่ได้ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะแวะมาแค่แป๊บเดียวนะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องลงไปละฉ่ำปะ เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จละ เก็บข้างหลังอีกนิดแล้วกัน เออ สวย สวยจริง no filter จ้ะ no filter จ้ะ มงมาแน่ ทุกคนว่าปากสีนี้โอเคไหม เขาจะให้ใส่ชุด evening gown final ของทุกคนเพื่อถ่าย portrait รู้สึกว่าเหมือนเขาจะเอาไปลงแมกกาซีนหรืออะไรสักอย่างยังไม่แน่ใจ แต่เขาให้ทุกคนถ่าย คนที่มาถึงก่อนก็ทยอยถ่ายไปแล้ว มี roommate ค่ะ เพื่อนแต่งตัวอยู่ แต่ว่ามันเป็นแบบห้องที่น่ามันเป็นแบบมีสองห้องนอนอะเนี่ย อันนี้คือห้องของทีน่าอันนั้นคือห้องของเพื่อนอยู่ข้างในนั้น ห้องน้ำก็จะอยู่ทางนู้น อยู่ตรงนู้น เรากินน้ำก่อน ยังไม่กินน้ำเลย ฟันใหม่สวยมาก Hi เดี๋ยววันเนี้ย <coughs> ตอนที่ถ่าย portrait เสร็จเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์อีกทีนึงนะ คิดถึงทุกคนมาก จะบอกว่าเราไม่คิดว่าจะมีคนมาส่งเราเยอะขนาดนั้นนะที่สนามบินขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ อยากให้เพื่อนมาไลฟ์ด้วยแต่ว่าเพื่อนแต่งตัวอยู่นะคะ เพื่อนตื่นสายปลุกเราไม่ตื่น อากาศดีมาก อากาศแบบเหมือนหน้าหนาวบ้านเราอะแต่ว่าจะมีแดดอุ่นๆไม่หนาว ขนตาแบบเยี่ยวแตก แกก็พูดไปนี่ก็แบบเบอร์เบาเลยนะ เบอร์เบาเลย อืม เมื่อกี้พูดถึงไหนละ พูดถึงอากาศ แต่ว่าตอนตอนกลางคืนอะมันจะเย็นหน่อย มันจะแบบหนาวๆนิดนึง แต่ก็ไม่หนาวมาก แต่ตอนกลางวันก็คือ อุ่น ค่อนข้างจะไปทางร้อน แต่ก็ไม่ร้อนมาก แล้วโรงแรมติดกับทะเลเลย ดูคลิปได้ยัง ดูคลิปที่น่าทำหรือยังใน Instagram ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน ทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆ เออ งามแห้งสูง งามอิหลี ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว อีกแป๊บหนึ่งจะลงละ มีใครอยากถามอะไรปะ ตอนนี้เอ่อผู้เข้าประกวดยังมาถึงไม่ครบนะ ยังเหลือ เหลืออีกหลายประเทศอยู่มา คือทั้งหมดอะมีประมาณห้าสิบกว่าคนเกือบหกสิบ ตอนนี้มีมาแค่ประมาณยี่สิบนิดๆยี่สิบ ยังมาไม่หมด เขาก็เลยจะให้ทยอยถ่ายก่อน เย็นๆ ขนตาแบบจึ้ง จึ้งปะ ปัดแก้มอีกนิดไหม เพื่อความฉ่ำปัดไปก่อนเดี๋ยวมันอ่อนเอง ดูแล้ววิวสวยฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ในใน ไอ จี ของ Miss Group เขาก็เอาคลิปเราไปลงนะ ที่เราทำเมื่อวานเนี้ยโอเคสิกแรกคิดถึงทุกคน คิดถึงพี่ชมพู คิดถึงหนูดี คิดถึงทุกคน แป๊บเดียว เดี๋ยวก็กลับ เดี๋ยวก็เอามงไปให้ทุกคนแหละไฮดี้บอกว่าชุดเขียวหน้าตี แกห่วงเราเหรอซึ้งใจ สวยสมบัติ หน้าผมขยมเองช่างไม่ต้อง โนแกงจ้ะ โนแกงไม่สามารถมีใครแกงเราได้ เพราะเราแต่งเอง นอกจากจะแกงตัวเองนะ สเปรย์หนึ่งแมทจบเก็บของแป๊บโอ้ยลืมทากลอส ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทีน่าก็แบบเป็นหวัดนิดหน่อย แต่ว่ากินยาก็ดีขึ้นเยอะแล้ว อากาศมันแบบเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วแบบ คือตอนที่เราไปนั่งเครื่องต่อไปที่ออสเตรีย แล้วตอนที่เราจะไปขึ้นเครื่องเขาให้เราแบบขึ้นขึ้นรถบัสอะขึ้นรถบัสเพื่อที่จะให้เขาขี่ไปที่เครื่องบินใช่ปะแล้วคือมันหนาวมาก แล้วแบบแต่ดีอยู่ที่เราก็แบบใส่ชุดเขาเรียกว่าอะไรแขนยาวขายาวแล้วก็มีสูทคลุมแต่มันก็ยังหนาวอะแล้วคือต้องรอเนกอะไหมว่าต้องเดินไปรอบนรถแล้วบนรถบัสมันก็เปิดประตูไว้แล้วลมก็เข้ามาก็คือต้องรอให้คนเต็มแล้วมันค่อยปิดแล้วมันค่อยไปแล้วตอนที่แบบรอคิวขึ้นเครื่องก็ต้องยืนลมก็แรงหนาวฉันก็เลยจะไม่หายบ้าไหวก็เลยสิป่วยคักกว่าเก่าเอาล่ะเราต้องเก็บของเดี๋ยวเราหาของไม่เจอปีนี้เชียร์สนุกอยู่แล้วบอกเลยว่าปีนี้ท็อปห้า Miss Grand Thailand มาเพื่อกวาดรางวัลจ้ะกวาดมงค่ะมงทุกคนจบป๊าป๊าต้องภูมิใจต้องรีบไป อาหารเช้ายังไม่ได้กินค่ะ คอนนัดเจ็ดโมงครึ่งให้ไปถ่ายก่อน แล้วก็ ค่อยกิน ซึ่งเราเสร็จแล้วเนี่ย ขออนุญาตทา <laughs> สุกแร้ใช่ อากาศเปลี่ยนอยู่อยู่ที่อยู่ที่ไทยอ่ะ มันก็ฝนตกใช่ปะคือบางทีเราก็แบบโดนฝนนิดหน่อยอ่ะ ไปปอยที่ผมที่หัว แต่ก็รีบอาบน้ำสระผมนะ แต่ก็แบบน่าจะไม่ทันมันก็เลยเป็นหวัดนี่แหละ เออ เล็บหลุดติดเล็บก่อน ติดเล็บก่อน กระเป๋าอยู่ไหน เล็บเราหลุด แต่เราเอาไอ้นี่มา เอามาเผื่อ แต่ว่าเล็บเราอยู่ไหนล่ะ ฉันเอาเล็บไปไว้ไหน Oh my goodness กระเป๋าไหนวะ Oh my god ไฟนี้โอเคปะ เฮ้ย ได้อยู่นะ แต่ดิฉันเอาเล็บไปไว้ไหน แป๊บหนึ่งนะทุกคน ไม่ ว่าจะติดเมื่อคืนก็ลืม Where ให้ไปใส่ ให้ไปใส่ แล้วจะบอกว่าดีนะที่เราเอาอะแดปเตอร์หัวปลั๊กมา ไม่งั้นนะชาร์จแบตไม่ได้ทำผมไม่ได้เลย เพราะปลั๊กมันไม่เหมือนบ้านเราอะ เอ้าสู่เล็บฉันเสียไปใส่ เอาล่ะ อ๋อ นึกออกละ อย่างนี้จ้ะ แต่งหน้าสวยมากใจ เรามันตัวเดินอยู่แล้วหนูกี สวยมากลูกมงถนัดแม่ ตอนนี้หนูหาเล็บปลอมไม่เจอ เล็บหนูมันหลุด โอ๊ย อยู่นี่ปะ อยู่นี่ปะเนี่ย Oh my อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่กระเป๋านี้ What the hell ขอบคุณทุกคนนะคะ คือซึ่งช่างแกงหนังไม่ได้ถูกต้อง โนแกงจ้ะ นางงามแกง เอ้ย นางงามแกงว่าสัน นางงามแกรน หน้าผมขยมหญิง สวยสุดจบ ช่างไม่สามารถแกงเราได้ ว้ย ทุกคนตัวอะไรเนี่ย มาจากไหนอะ มันคืออะไรอะ สวัสดีน้อง อย่ากัดฉันนะ มันกัดปะ มันไปนู่นแล้วอะ มันคือตัวอะไรอะ เอ้า เล็บปลอมไปไหน หรือว่ามันอยู่ใน มันคือตัวอะไร ในห้องตอนนี้มีสองคนค่ะ มีทีน่ากับเพื่อน แต่เพื่อนเขาแต่งตัวอยู่นะ <coughs> เอ้า สู กระเป๋าฉันหายไปไหน ใบหนึ่ง จะบ้าตายรายวัน หาไม่เจอ แมลงสาบต่างประเทศไม่น่าใช่นะ มันไม่กัดจ้าสรุปกัดฉันเนาะ จบเลยนะ เอาละ เดี๋ยวเราจะไปก่อนนะทุกคน ไปเตรียมตัวไปหาเล็บละ โอ้ แล้วมันหายไปไหนงงมาก เมื่อวานก็ อืม ช่างมันเถอะ โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะ แล้วมันหายไปไหนไม่รู้แมลงอะ น้องมาเซฮัลโหลแหละ โอเค รูมเมทคนที่สองจุดหนึ่งยังไม่ได้แจกค่ะ ยังไม่ถึงเวลาแจกเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยววันนี้ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์อีกนะ ทุกคนรอติดตามได้เลย เออหาลิปปอมไม่เจออ่ะ มันน่าจะอยู่สักใบจำได้ว่าใส่ไว้ใน ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหา เดี๋ยวรีบไปหาก่อนนะ นี่นิ้วโป้งมันหลุดเห็นปะเล็บอื่นคือยังอยู่ นิ้วโป้งด้านนี้หลุด บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย